การทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราเพื่อให้ดำรงอยู่ อย่าง สงบสุขร่มเย็นปลอดภัยไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมด ที่ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรา รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ เป็นท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการ ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้ได้ ประโยชน์ร่วมกัน ได้สมบัติ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นสมบัติที่พัฒนาปรับปรุงตัวเองตลอด ทำให้ชีวิตร่มเย็น สงบ เป็นสุขในธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นไปของ ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นปกติ ที่อยู่กันเป็นพี่น้อง ประคับประคองหล่อเลี้ยง ซึ่งกันและกันด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ความเป็นยังอยู่ที่ ดำรงอยู่ได้ ไม่ถูกกิเลสโลภโกรธหลง หลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่น ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้ ไม่สามารถพึ่งพาอาศัยตนเองได้ ถูกหลอกลวงให้ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน อยู่กันอย่างเป็นคนพาลเป็นยุคของคนพาล อยู่กันอย่างไม่รู้ถึงธรรมทั้งหมดทุกธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยบรรยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้เรา เป็นตัวของตัวเอง ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็น เครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นปกติ ที่ ร่มเย็นไม่เร่าร้อน ไม่ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หล่อเลี้ยงตัวเองได้ หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันให้อยู่ในสภาวะ ของการรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ให้ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมดอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ของเรานำให้ เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ให้ ดำรงอยู่อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้ะ
อืม
ความอร่อยก็เป็น สิ่งที่ร่างกายต้องการจ้ะ
ค่ะ
ที่ประกอบขึ้นจากโมเลกุล ของสิ่งที่ร่างกายต้องการที่มาจากธาตุอ่ะแล้วก็ธาตุ ที่ร่างกายต้องการ ก็แบบที่ ที่ เราได้ทราบจากการทำกาแฟจ้ะ คนเขาก็ชงกาแฟจ้ะก็ทานกาแฟ แล้วพอต่อมาเขาก็ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไป ทำให้ร่างกายได้ครบถ้วนขึ้นก็อร่อยขึ้น ใส่ สิ่งต่างๆเข้าไปก็ทำให้เพิ่มความอร่อยจ้ะเพราะว่าร่างกายต้องการในสิ่งที่ใส่เข้าไป ก็เลยมีผู้ที่ รู้ถึงการทำงานนี้ จึงหาส่วนสรุป ถ้าเป็นเรื่องของกาแฟนี้ก็ เขาก็ใส่วิตามินจ้ะ เลยออกมาเป็น กาแฟวิตามินนี่ไงฮะ ที่ ที่เราได้รู้มาก่อนเนี่ยจ้ะ เขาใส่วิตามินจ้ะเพราะวิตามินเนี่ยเขารวมสิ่งที่ร่างกายต้องการไว้เยอะแยะเลย โดยเขาไปหาวิตามินที่คุณภาพดีที่สุด ใส่ลงไปในกาแฟเนี่ยฮะ แล้วก็ออกมาเป็นกาแฟแบบทานแล้วทำให้ลด น้ำหนักได้ที่ลดได้เพราะว่าร่างกายเองเนี่ยเขา เขาได้รับของที่เขาต้องการครบเขาก็เลยทำงานได้เต็ม ประสิทธิภาพเขาอ่ะ ของที่จะต้องขับออกด้วยความที่ร่างกาย ไม่มีกำลังไม่มีสิ่งที่ทำให้ร่างกาย แข็งแรงขึ้นใช้คาเฟอีนกระตุ้นแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ สิ่งที่ คุ้นเคย ที่เป็นยากระตุ้นก็ไม่ได้ก็เห็นผลว่าว่าก็ ยังไม่ครบถ้วนในโมเลกุลในธาตุอาหารนั่นเองอะ แล้วพอได้ทานกาแฟเนี่ยแหละจ้ะ ซึ่งเราก็ได้รับรู้ถึงการพัฒนาเรื่องนี้ ดังนั้น เวลาเราทำอาหารนี้ก็เช่นเดียวกันจ้ะ เมื่อเราทำอาหารให้ส่วนผสมครบ ที่ร่างกายต้องการ ซึ่งจะต้องมีอัตราส่วนที่พอดีจ้ะ ถ้าลายนั้นนี่นะเขามีกาแฟแล้วก็ใส่ ใส่วิตามินไปเยอะๆอย่างเงี้ย ผลก็คือมัน มันมันกินไม่ได้อ่ะ มันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ความมันไม่ใช่ความพอดีอ่ะต้องแบบพอดีพอดี ต้องเป็นแบบพอดีพอดี ต้องหาความพอดีนี้ ของเราก็มีองค์ประกอบของที่จะใส่ลงไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วแต่นี้เราก็หาความพอดีแค่นั้นเองเมื่อพอดีแล้วก็จะ ทำให้ร่างกายต้องการรับเข้าไปสู่ร่างกาย หรือร่างกายจะอยากจะทานอยากจะรับเข้าไป เราทำงานกันอย่างเงี้ยจ้ะ